สวัสดีครับหลังจากที่ผมไม่ได้รีวิวจักรยานไฟฟ้ามานานมากแล้วนะครับวันนี้ก็เลยจะกลับมารีวิวจักรยานไฟฟ้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็นของไชโยนะครับชื่อรุ่น U วัน เป็นจักรยานไฟฟ้าสไตล์โมเดิร์นสวยงามเลยนะครับถ้าสังเกตที่ตะกร้าหน้านะครับเขาจะไม่มีมาให้เขาตัดออกเพื่อให้คันนี้ดูโดดเด่นดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเหมาะกับนักศึกษาคนทำงานออฟฟิศนะครับรวมทั้งแม่บ้านด้วยนะครับซึ่งคันนี้ก็ให้มอเตอร์มาถึง แปดร้อย วัตต์เลยนะครับเป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่นะรวมทั้งแบตเตอรี่นะครับเขาให้มาเป็นแบตตะกั่วขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะวิ่งได้ ห้าสิบ กิโลบวกแน่ๆนะครับและคันนี้ก็พิเศษตรงไฟเลี้ยวนะครับเขาให้ไฟเลี้ยวมาทั้งหน้าและหลังซึ่งทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับบางคันก็ให้ไฟเลี้ยวมาเฉพาะด้านหน้าแต่คันนี้ให้มาครบเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้มาดูที่รีโมทกันก่อนนะครับรีโมทก็จะเหมือนกับรีโมททั่วไปนะครับปุ่มบนก็จะปลดล็อกนะครับตรงกลางรูปสายฟ้าเอาไว้สตาร์ทด้วยรีโมทโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะครับด้านล่างเป็นปุ่มล็อกนะครับก็คือเอาไว้กดเพื่อเปิดระบบกันขโมยนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทด้วยรีโมทให้ดูนะครับกดปุ่มสายฟ้าสองครั้งนะครับ นี่นะครับหน้าจอติดสวยงาม อันนี้หน้าจอสวยมากนะครับก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ มีบอก สี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็โหมด P แล้วก็ขีดบอกระดับแบตเตอรี่นี่เป็นระยะทางรวมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรอันนี้เป็นทริปนะครับถ้าจะล็อกรถนะครับกดปุ่มล่างนะครับ คราวนี้ถ้ามีใครมาขยับรถนะครับ รถก็จะร้องนะครับหน้าจอก็จะติดมอเตอร์ก็จะล็อกนะครับขยับล้อไม่ได้นะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะมีปุ่ม P นะครับทุกครั้งที่เราสตาร์ทเราจะต้องกด P ก่อนออกตัวนะครับที่หน้าจอจะขึ้นตัว P แบบนี้นะครับพอเรากดปุ่ม P ก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับพร้อมที่จะออกตัวไปได้ครับส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเกียร์นะครับจะมีเกียร์สองแล้วก็เกียร์สามนะครับเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับเกียร์สองเกียร์สามนะครับเขาให้มาสองเกียร์ครับด้านล่างก็จะเป็นแตรนะครับอันนี้คือไฟเลี้ยวอันนี้คือเปิดปิดไฟหน้าครับ เปิดปิดไฟหน้าไฟหรี่ท้ายก็จะติดด้วยนะครับไฟเลี้ยวหลังนะครับหลอดไฟก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับตรงนี้ก็จะสะท้อนออกมาออกแบบมาได้เจ๋งเลยครับ ช่องเก็บของด้านหน้านะครับก็มีทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นช่องขนาดค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็มีที่แขวนของมาให้ด้วยครับที่พักเท้าหน้านะครับดันออกมาได้เลยครับตรงนี้ทำให้เราวางเท้าได้แบบสบายมากเลยนะครับเผื่อบางทีเราจะต้องขนของวางไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีที่เหยียบเพิ่มมาให้ด้วยนะครับด้านหน้าก็มีที่บังแดดมาให้เพื่อลดแสงสะท้อนของหน้าจอนะครับทำให้เรามองที่หน้าจอได้ชัดเจนนะครับกระจกข้างนะครับก็เป็นทรงกลมเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยครับบางคนก็เป็นพลาสติกก็ดูแข็งแรงดีนะครับตรงนี้ก็เป็นโช้คน้ำมันนะครับเป็นโช้คคู่นะครับ ระบบเบรกหน้าหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับขนาดล้อสิบนิ้วยางขนาด สอง จุดห้าศูนย์ ขีดสิบ นะครับ เป็นล้อ สิบ นิ้วหน้ายาง สองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นยางแบบ tubeless ไม่มียางในนะครับ ล้อหลังก็ สองจุดห้า ขีดสิบ เท่ากันนะครับ เป็นมอเตอร์ขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงหลังนะครับ ก็ดูน่าจะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ซึ่งสปริงก็จะขดถี่ๆแบบนี้น่าจะนุ่มนวลใช้ได้นะครับ ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ บังโคลนหลังก็เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีครับ เบาะดูหนานุ่มดีนะครับ ดูมีคุณภาพดีครับ ด้านหลังแน่นๆนะครับ พนักพิงก็เป็นเบาะมาให้นุ่มๆเลยนะครับ ใต้เบาะก็ปิดทึบหมดเลยนะครับ งานประกอบต่างๆค่อนข้างจะดูเรียบร้อยดีนะครับ งานเขาคุณภาพดีครับ ตรงนี้เป็นที่พักเท้าหลังนะครับ เอ่อ เปิดแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ข้างในเป็นแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับ เป็นลูกใหญ่ๆเลย ลูกละ สิบสอง โวลต์ สี่ลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมาให้ดูสักลูกหนึ่งนะครับ เป็นแบตขนาดใหญ่เหมือนกับแบตสามล้อไฟฟ้าเลยนะครับ ซึ่งปกติทั่วไปเขาจะให้แบตลูกเล็กมานะครับ แค่ สิบสอง แอมป์ คันนี้ให้มา ยี่สิบ แอมป์เลยนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูนะครับ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลูกละ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับ สี่ลูกก็จะกลายเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับ ถ้าเราวิ่งนี่ ห้าสิบ กิโลบวกแน่นอนนะครับ ลุยทางขรุขระนะครับ โช้คมีความนุ่มนวลใช้ได้เลยนะครับ ก็ที่วางเท้าดีมากๆนะครับ มีที่วางเท้าแบบนี้นะครับ ทำให้เราไม่ต้องเหยียบข้างบนนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเหยียบข้างบนเข่ามันก็จะชันๆนะครับ มันจะดูไม่เมื่อย อัตราเร่งการออกตัวถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่คิดจะไล่ก็ ก็ยากอยู่นิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเกียร์สองให้ดูนะครับ เกียร์สอง โอ้โห เกินสามสิบ สามสอง เกียร์สองไปสามสิบกว่าเลย เกียร์สามได้ สามสิบห้า จี พี เอส นะครับ หน้าไมล์ก็ยังอยู่ ยี่สิบห้า เท่าเดิมนะครับ สามหก ครับ สามหก ก็ถือว่าอัตราเร่งดีกว่าจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ออกตัวได้ดี ขี่ตามซอยตามหมู่บ้านนะครับ มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังก็แซงลำบากนิดนึงนะครับ ถือว่าอัตราเร่งใช้ได้ใช้ได้นะครับ ความเร็วปลายก็ทำได้ สามสิบ กว่า จี พี เอส นะครับ นี่แบต สี่สิบแปด โวลต์เท่านั้นนะครับ กำลังล้อเขาก็ให้มาถึง แปดร้อย วัตต์ คันนี้ก็เป็นคันที่นั่งสบายนะครับ ดูที่พักเท้านะครับ นะครับ ที่พักเท้านะครับ วางขาได้สบายเลย เราไม่ต้องเอาเท้ามาวางไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ หมาไล่ หมาไล่ ตกใจหมด หนีหมาได้นะครับ หมาไล่ไม่ทันนะครับ วิ่งอยู่ สามสิบ กว่า นี่นะครับ ถ้าเท้าอยู่ข้างบนแบบนี้ เราจะต้องชันเข่านะครับ มันก็จะดูแบบแปลกๆไม่เมื่อยนะครับ นี่เราไปวางข้างล่างนี่สบายเลย แล้วตรงที่วางเท้าข้างบนก็สามารถวางกับข้าววางของอะไรได้อีกเยอะนะครับ ไม่เกะกะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทดสอบระยะทางแบบยาวๆนะครับ ดูว่าจะได้กี่กิโลนะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ใช้งานมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้เต็มร้อย ก็คาดว่านะครับ น่าจะมีประมาณ ห้าสิบ กิโลบวกๆนะครับ คันนี้ก็รู้สึกว่าเบาะนุ่มนั่งสบายนะครับ การควบคุมตัวรถก็ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ควบคุมง่าย คล่องแคล่ว แล้วก็รู้สึกว่ามันขับแล้วมันไม่เมื่อยครับ ถ้าเทียบกับจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อันนั้นจะดูแบบกองแก๊งนิดๆนะครับ อันนี้ผมว่าวิ่งไกลๆนี่สบายเลยนะครับ ความเร็ว สามห้า สามหก นี่ วิ่งตามในเมืองวิ่งตามชุมชนได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าเขาวิ่งไม่เร็วกันอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูนะครับ จะไปปะปนกับพวกมอเตอร์ไซค์มาลองดูในชุมชนนะครับ ดูว่าความเร็วจะพอหรือเปล่า เราจะไม่ออกถนนใหญ่นะครับ โอ้ความเร็วเหลือๆเลยครับ สามสิบกว่า จี พี เอส นี่เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ประมาณ สี่สิบ กว่าเลยนะครับ ยี่สิบ กิโลเมตร แบตลดไปประมาณนี้นะครับ สะพานสูงๆนะครับ ชันๆก็ขึ้นได้สบายครับ เห็นแบบนี้ก็ชันเหมือนกันนะครับ ชิวๆเลย ตอนนี้ สามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ถ้าบิดสุดแบตลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ หรืออาจจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้วิ่งมาถึง สี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะบิด สามสิบ กว่าด้วยนะครับ จี พี เอส นะครับ ไม่ได้บิดช้าๆเรื่อยๆ ยี่สิบ กว่านะครับ เหมือนจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าวิ่งมาได้ ไกลมากๆนะครับ ตอนนี้แบตเหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมคาดว่ายังไงก็อาจจะมี หกสิบ กิโลก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เกินห้าสิบกิโลไปแล้วนะครับ มาไกลมากครับ หมามองแต่หมาไม่กล้าไล่ไล่ไม่ทัน วิ่งมาห้าสิบสองโลต่อเนื่องนะครับขอจับมอเตอร์ ไม่มีความร้อนเลยนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ไม่ร้อนนะครับสุดยอดมากนะครับมอเตอร์กำลังแปดร้อยวัตต์เลยนะครับ เขาเผื่อๆมาให้แล้วถ้าเป็นสามร้อยห้าสิบวัตต์นี่ยังไงก็ร้อนนะครับห้าสิบสามกิโลเหลือขีดแดงแล้วนะครับขีดสุดท้ายแล้วครับ ขอจอดพักหน่อยครับ วิ่งมาห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ ตอนจอดแบตเหลือเท่านี้ครับ วิ่งมาได้ห้าสิบกว่ากิโลนี่ถือว่าไกลมากๆนะครับเพราะว่าสเปคเขาเคลมไว้ที่สี่สิบกิโลเมตรนะครับเกินมาสิบกว่าโลแล้วนะครับแล้วก็เป็นการวิ่งที่ความเร็วประมาณสามสิบกว่า จี พี เอส ถ้าเทียบมอเตอร์ไซค์น้ำมันก็ประมาณสี่สิบกว่านะครับส่วนเรื่องของอัตราเร่งนี่ถือว่าคล่องตัวออกตัวได้ดีทำความเร็วได้ดีนะครับเหมาะกับการใช้งานในหมู่บ้านตามชุมชนทั่วไปนะครับ หกสิบโลแล้วนะครับไกลสุดๆเลย ตอนนี้หกสิบสองกิโลนะครับ เริ่มออกตัวอืดๆแล้วนะครับหกสิบสามกิโลนะครับที่หน้าไมล์ไป หกสิบห้าจุดสอง กิโลถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบซ้อนสองกันนะครับความเร็วในการออกตัวและความเร็วสูงสุดตกลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ speed สามทำได้ สามสิบสี่ จี พี เอส จากที่วิ่งคนเดียวนะครับได้ สามสิบหก จี พี เอส ต่างกัน สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับฉะนั้นการซ้อนสองก็ทำได้สบายนะครับแรงไม่ตกมากหรือว่าจะเป็นคนที่หนักหนึ่งร้อยกิโลก็ขี่ได้นะครับส่วนแสงไฟตอนคืนก็ค่อนข้างสว่างพุ่งไกลเป็นวงกว้างไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆก็ชัดเจนครับสำหรับจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อไชโยรุ่น U วัน คันนี้นะครับเป็นจักรยานไฟฟ้าคุณภาพสูงหน้าตาทันสมัยนะครับที่ดูคล้ายกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเหมาะกับการใช้ในการเดินทางใกล้บ้านนะครับที่ทำงานมหาลัยหรือวิ่งตามชุมชนต่างๆนะครับด้วยกำลังมอเตอร์สูงถึง แปดร้อย วัตต์จึงทำให้คันนี้สามารถวิ่งได้เร็วถึง สามสิบหก จี พี เอส เลยนะครับถ้าเทียบกับมอเตอร์ไซค์น้ำมันนะครับไมล์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าๆเลยครับค่อนข้างจะทันใจมากๆนะครับแล้วก็แรงออกตัวทำได้ดีนะครับการขึ้นสะพานสูงๆต่างๆทำได้อย่างน่าประทับใจจากที่ได้ทดลองขึ้นสะพานที่ค่อนข้างจะชันๆหลายสะพานนะครับก็สามารถขึ้นได้อย่างสบายๆไม่มีอาการขึ้นไม่ค่อยไหวเหมือนกับจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับถึงแม้จะเป็นการซ้อนสองคนน้ำหนักรวมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลก็สามารถขึ้นได้นะครับแต่ก็จะมีอาการอืดลงบ้างนะครับส่วนเรื่องระยะทางของคันนี้นะครับก็สามารถทำได้ถึง หก สิบสาม กิโลเมตรเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้แบตลูกใหญ่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์มาเลยนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน หนึ่งถึงสอง ปี วิ่งไกลนะครับ ไม่ต้องคอยชาร์จบ่อยๆ หากวิ่งตามในซอยตามหมู่บ้านนะครับ วันหนึ่ง สองสาม กิโลก็สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่อยชาร์จทีหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนค่าไฟต่อหนึ่งการชาร์จจากตอนที่แบตเหลือน้อยมากๆ ชาร์จจนเต็มก็จะกินไฟไปประมาณ หนึ่ง หน่วยกว่าๆเท่านั้นนะครับ หรือประมาณ ห้า บาทเท่านั้นเอง ก็วิ่งได้ สี่สิบห้าสิบ โลสบายๆครับ ประหยัดกว่าน้ำมันมากๆ สำหรับใครที่กำลังมองหายานพาหนะสักคันนะครับ ที่เอาไว้ใช้เดินทางใกล้บ้าน ไปซื้อของไปจ่ายตลาดไปจ่ายกับข้าวนะครับ ไปทำงานหรือว่าในวันหยุดอยากจะขี่รถเล่นนะครับ ขี่เที่ยวไปหากาแฟกิน โดยไม่ต้องขับรถยนต์ไปนะครับ หรือว่าซื้อมอเตอร์ไซค์น้ำมันที่ราคาหลายหมื่นที่เราจะต้องไปเติมน้ำมัน ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ก็ลองหันมาใช้จักรยานไฟฟ้าที่หน้าตาสวยๆคันนี้เลยครับ ใช้งานได้สะดวกคุ้มค่า แถมยังผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบ เดือนเลยนะครับ ตกเพียงเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้น หากสนใจก็สามารถติดต่อที่เพจรถไฟฟ้าไชโยได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์และรายละเอียดการติดต่อต่างๆไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ในคลิปหน้าก็จะมีรถไฟฟ้าในแบบต่างๆ หลายรุ่นหลายแบรนด์มาให้ชมกันอีกครับ สวัสดีครับ